ทีมของคุณนิกกี้ณฉัตรนะครับโอ้ วาย
โอ้โหเปิดหมวก
เบิร์ดอ่ะ
เฮ้ยว่ะอยู่ห้อยคายเบบี้อยู่ทรยศทีมอ่ะ
ใช่ให้มันรู้ป่ะ
เป็นหนึ่งทีมนะคะที่เขาก็ส่งใจช่วยเช่นกันเพราะว่าเก่งทุกคน
นิกกี้คิตตี้เขารักกัน
ใช่เหรอมาตูม
ยังไงคะ
นิกกี้อย่ากัดฟันอย่ากัดฟัน
เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกเนี่ยเดี๋ยวรอสัมภาษณ์อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอสัมภาษณ์แล้วนะ
อย่ากัดฟันอย่ากัดฟัน
มีประเด็นอีกแล้วเนี่ยสื่อมีประเด็นอีกแล้ว
แล้วใครจะมีมากเลยนะ นี่แหละเป็นการเดียวกัน นิกกี้อยู่กับน้องอยู่กับน้อง
ไม่ตอนนี้ตูมต้องปล่อยเด็กก่อนไป
ทีมนี้ก็เต็มทีมนะคะโค้ช
แล้วต่อไปเป็นลิเกจะปิด นิสา
ทีมของนิกกี้ณฉัตร เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธ
ขอบคุณทีมแม่นิกกี้ด้วยค่ะ และต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ทีม
นิสา
<laughs>
พี่นิกกี้นำหน้านิกกี้นำหน้า
พี่โป๊ปสวัสดีค่ะ เราเคยเล่นละครด้วยกันพี่โป๊ปลืมหนูแน่เลย มาแล้วอ่ะนี่ ทีมของ Master นานิสาค่ะเดี๋ยวเราให้ Master มาถ่ายรูปด้วยนะ
ยิ้มได้ ได้ทุกอย่าง
และนี่คือ full team ของ Master นานิสาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สุดยอดนี่คือ Dream Team จริงๆ
โอ้ หล่อเท่มากครับ ทีมของคุณนิกกี้นะครับไปแล้ว
โค้ชค่ะดีค่ะขอบคุณทีมของ Master นานิสามากๆเลยค่ะและต่อไปทีมสุดท้ายของเรานั่นคือทีม
คุณนิกกี้คุณ เยอะ
และนี่ทีมของ
เท่มาก
นาทีเข้ารายการ1 นาทีเข้ารายการ50 วินาที40 วินาที 30 วิ
มันมีกี่เบรกอะคะ มีกี่เบรก มีทั้งหมด
กี่เบรกอ่ะพี่ออฟ
มีทั้งหมดกี่เบรก
20 วินาที
5เหรอคะ
เขาบอกเหรอ มันเยอะไป
10 วินาที
ต้อง
เท่าที่จำได้คือสาม
สี่แหละ จริงเหรอ3เบรกเหรอเบรกมาแรกเมื่อกี้สั้นมากเลย
เพราะหนูไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเป็นรายการสด
ใช่รายการสดมันแป๊บเดียวมัน present มันต้องเร็ว
สนับสนุนโดยป๊อปมา
ต่อเลยใช่ไหมคะ
เชือดเฉือนกันแล้วนะจ๊ะ
ต่อเลยทีมที่สองก็แน่นอนนิกกี้ I love you
I love you too
แต่ให้ทีมที่สามค่ะ
มีลูกหลอกมีลูกหลอก
คาดเดากับเขาไม่ได้อีกแล้ว แล้วทีมลำดับที่ 3 นะคะ
แน่นอนสิคะ ทีมมาสเตอร์นิกกี้ค่ะ
จ้า
สุดท้ายทีมมาสเตอร์ลูกเกดค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นพี่ลูกเกดก็เลือกลำดับแล้ว
ใช่ค่ะอ่ะ และนี่คือคลิปวิดีโอทั้ง 4 ทีมในโจทย์ Final Mission ค่ะ
เราจะเริ่มนะฮะให้ชมคลิปนะครับของทีมที่ 1 นะครับ ทีม Master ลิเดีย
อยากดู
ดูได้ไหมดูสิ
ดูดิจะไม่ดูด้วย
ดูสิคะ
อยากดูอ่ะ
Ready for the battlefield. ไลฟ์ป้ายเก็บคนแห่ CF ฉ่ำยอดพุ่งกระจาย ต้องพี
Yes Master
Gen Z สาวสวย
เพื่อนที่อยากอยู่กับเราอะไม่มีใครได้อยู่กับเราสักคนเลย
เขาไม่ได้รักเราแบบที่เรารักเขา
ความพูดมากมายความหมายออกอยู่ดีที่ออกมา
นี่เสียใจแต่แคร์และแคร์มากด้วย
ว้าว
ตอนแรกไม่อยากก็ถูกทำตามกันไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นที่ต้องทำการ
ทำตามแผนและไม่มีใครตามทันพี่นิกกี้ให้โอกาสและต้องนำรางวัล
เราทำเล่นๆผมยังออกมาชมเชยกลั่นกรองจากความคิดขัดเกลายังคงเลย พวกเราเดินหน้าไม่สนใจเบี้ยรายทางร่วมแรงร่วมใจเพื่อเส้นชัยอยู่ปลายทาง
อย่าปล่อยให้ใจมาตัดสินที่ถูกและที่ควรชัยชนะไม่ได้วัดกันที่ความสวยและที่ดวงออกจากวังวนข้ามผ่านที่หลอกลวงทำตามเสียงหัวใจไม่จำเป็นลูกที่ทวน
จะรักจะรอบอกเลยว่าได้หมดขายของก็ทำได้หน้าตาก็ตรงปกรายการบอกว่าดีแต่บางทีก็ไม่แฟร์เอาจริงนะเสียใจจะบอกเลยว่าไม่แคร์
EP สุดท้ายของ Ocean Warrior มิตรภาพสำคัญของรางวัล major ไม่สนวันนี้ใครจะเป็น winner พวกเราดีใจที่ได้เจอผู้สูงเด้อ
แต่ละทีมแตกต่างอ่ะ
ก็ต้องยอมรับว่า
ว่า
master แต่ละคนเขาก็มี character ของเขา
ใช่ชัดเจนไง
ไปต่อที่ทีมสุดท้ายนะคะ ทีมของ master ลูกเกดค่ะ
เธอเป็นนางแบบแล้ว ตุ๊กตาทองก็ได้มาแล้ว สู้ๆเธอทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้
I am Master ลูกเกด นี่เหรอลูกเกด
ใช่ลูกเกดเอาเลย
อืม ลูกเกด
พี่เกดจะไหวเหรอคะ มาเป็น master พวกเราเนี่ย
ถ้าพี่ไม่แน่จริง พี่ไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
รายการแข่งขันนี้ไม่เหมือนรายการอื่นนะคะ
ใช่ครับ ที่นี่เขาหาสุดยอด warrior และสุดยอด master
แล้วไงอะแล้วพี่มีอะไรให้ผมมั่นใจเหรอ
เฮ้ยเก็บหู
งานเดินแบบระดับโลก ปก magazine สุดยอดนักแสดงหญิง มงพี่ก็มี และเหนือทุกอย่าง ฉันคือไอคอน
แต่เขาเป็นตัวแม่นะ
เขาจะเอาเราอยู่ปะ
ฮัลโหลพี่ได้ยินนะ
พี่จะตอบได้ไหมคะ
แต่งหน้า transition ได้หรือเปล่า
อันนี้เป็นหรือเปล่าคะ
คุณเกาหลีเป็นไหมครับผู้มาจอดแล้วพี่มีคลิปล้านวิวไหม
รู้จักป้าเจนซีอ่ะ พี่ทำแบบน้องๆไม่ได้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่พี่ทำให้ได้ คือทำให้น้องๆเป็นทีมที่ดีได้ This is my team.
เผ็ดแซ่บทุกอัน นี่คือทั้ง 4 คลิปนะคะของทางฝั่งทั้ง4 master ตอนนี้เชิญท่านคณะกรรมการแล้วก็คุณลูกค้าลงคะแนนได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะฮะเดี๋ยวระหว่างที่รอกรรมการลงคะแนนนะครับ เดี๋ยวเราถามความรู้สึกหน่อยว่าแต่ละทีมเนี่ยได้ชมนะครับคลิปของแต่ละทีมว่าเป็นยังไงบ้าง master นิเดียค่ะคลิปของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้าง
คุณดูคลิปของแต่ละ master แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยวันนี้ขอเป็นคนดีบ้างสักวันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
คือ9 EP ที่ผ่านมาคือนี่ปากร้ายตลอดเลยวันนี้ลูกมาขอเป็นคนดีในสายตาลูกหน่อย
โอเค
ชมต้องชมเพราะว่า
ยังไง
คืออยู่ด้วยกันมาเนี่ยหลายเดือนแล้วก็เห็นผลงานแต่ละทีมเนี่ยพัฒนาขึ้นมาตลอด โดยเฉพาะวัน final เนี่ยดีมากๆ แล้วก็ให้เห็น character ชัดเจนมากๆดีทุกคลิปเลยจริงๆยังไม่อยากให้จบเลย
โอ้ย
ขอเป็นคนดีบ้าง
จบเถอะมาตูมบอกว่าจบเถอะ master นิสาดูทั้ง3คลิปแล้วเป็นยังไงคะ
โอ้ย
นี่
จับค่ะ
ก็ต้องบอกว่า เป็น Social Warrior ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
อ่ะ
เพราะว่าบอกเลยว่าซีซั่นนี้สนุกมาก มันมาก สนุกกว่าซีซั่นหนึ่งอีกเยอะเลยค่ะ
<laughs> อ๋อข้างหน้านี่คือซีซั่นหนึ่ง
โอ๊ยใจเย็นๆค่ะใจเย็นค่ะ
ผลงานของซีซั่นหนึ่งเนี่ย
ใจเย็นค่ะ
เทียบไม่ติดเลยค่ะ
ใจเย็นๆค่ะ ตอนนี้ ไม่ได้หาเรื่องแค่บนเวทีแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ไปข้างล่างแล้ว เหมือนกับที่คุณโกติบอกเลย วันๆน่ะหาแต่อะไร
พี่ต้นหอมคะ
หาแต่เรื่อง
ระวังนะคะ เดี๋ยวเรามีเรื่องกันอีก
ทำไมฮะ อุ๊ยเดี๋ยวอาจจะให้มีเคลียร์ใจนิดนึงนะฮะ
แต่จะบอกว่า ทุกคนทำดีมาก แล้วมาคนละแบบเลย วันนี้กรรมการน่าจะหนักใจ ทีมพี่ลิเดียก็มีความสนุกด้วย มีความแบบ จะจิกจะกัดด้วย ทีมพี่นิกกี้ก็มีการแต่งเพลง มีความแบบเป็นวาไรตี้ด้วย ทีมพี่ลูกเกดก็ฉีกมามีแบบตลกบวกความจริงใจ แต่ถ้าให้เดาใจคนดูเนี่ย ทีมแมสเตอร์นิสาน่าจะยอดวิวเยอะที่สุดอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
งั้นถาม master ลูกเกดเลยค่ะ เขาบอกว่าคลิปของเขาเนี่ยน่าจะมียอดวิวสูงที่สุด
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ คือตอนนี้ขอโอกาสไม่พูดถึงคนอื่น ไปนู่นไปนั่งนู่นไปนั่งนู่นไปนั่งนู่น คือเมื่อสักครู่นี้ ทีมของมาสเตอร์ลูกเกดดูคลิปของตัวเอง แล้วหันมาทุกคนน้ำตาคลอร้องไห้ นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้คลิป This is my team อะเราไม่ต้องการที่จะไปบัฟทีมอื่น เพราะเราบัฟกันมาแล้ว 9 EP นะคะ วันนี้คลิปของเราเราต้องการที่จะโชว์ว่า นี่คือทีมของ Master ลูกเกดจริง ๆ ค่ะ
โอ้
Master นิกกี้แรปโยไฮสแววัส
ก็จริงๆแล้วไม่อยากจะแบบว่าบัฟทีมอื่นนะครับ
ยู
ครับ
เพราะว่าอีมะตูมตัดแต่เลวๆให้ผมออกทีวี
อุ๊ย
อะไรก็ตามนะครับที่ชมเนี่ยมันตัดทิ้งหมดนะครับ ก็จริงๆไม่กล้าไปคอมเมนต์ใครหรอกครับ เพราะว่า This is my team ก็คือแต่ละทีมเขาก็มีเรื่องราวของเขานะครับ
ครับ
แต่ว่าหลังจากที่จบไป 4 คลิป ผมบอกตามตรง ผมเนี่ยจะร้องไห้แล้วพี่เอกกี้ตอนเนี้ย ผมเพิ่งนึกออกว่าผมลืมชวนแม่ผมมาวันนี้ คนอื่นมากันหมดเลยอะผมลืมชวนแม่ตัวเองมา
ค่ะ ทันไหมคะ มันรายการสด
ไม่น่าทันแล้วล่ะ
เออ
ไม่น่าทันเนาะโอเค
แต่ตอนนี้คุณกับคิตตี้คือเคลียร์ใจกันยังฮะ
อะไรนะ
คุณกับคิตตี้คนสงสัยว่าถ้าเข้ารอบอะจะเดิน
เออ
final round ด้วยกันไหม
ถ้าเขารอบประท้วง
ฮะ
ถ้าเขารอบประท้วง
ทำไม
ต้องมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น
<laughs>
คำพูดมากมายความหมายมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
คุณเคลียร์ใจกันยัง ฮะ ฮะ
อย่างที่เราบอกค่ะรายการเราไม่มีสคริปต์นะคะ
ใช่แล้วนะฮะอ่ะมาสนิสา
ค่ะ
ความพ่ายแพ้ไหนที่คุณเจ็บใจมากที่สุด
โอ้ตั้งแต่เริ่มรายการมาเหรอคะ
ครับ
ก็ต้องบอกเป็นซีซั่นข้าวคิวไรซ์นั่นเองค่ะ
ว้ายคุณลูกค้าอยู่ตรงนี้
แต่ต้องบอกว่าคือ
เต็มตัวเหลือ 40 วิ30 วินาที เสียงเป็นกำลังใจให้กับมาสเตอร์ทั้ง4และ Warrior ทั้ง 20 เลยเร็ว เยี่ยมมาก เหลือ 20 วิเข้ารายการ เตรียมตัว 10 วินาที
สนับสนุน
Warrior โกตีค่ะ
ยอด engagement รวมสูงที่สุดนะครับ จากโจทย์ของ AIS 3BB Motor 3นะครับ รับไปเลยอินเทอร์เน็ตบ้านความเร็วสูงสุด 1 ปี
และตอนนี้นะคะขออนุญาตสรุปการเก็บคะแนนของรายการนะคะ เพื่อให้ทุกท่านเข้าใจตรงกันว่าการเก็บคะแนนของ The Social Warrior นั้น รวมทั้งหมดเนี่ย 100%เราจะแบ่ง 50%นะคะ เป็นส่วนที่ 1 ก็คือการเก็บคะแนนในรายการ ไม่ว่าจะเป็นการทำ workshop mission รวมไปถึงการทำคลิปกลุ่มที่ผ่านมาด้วย 50%ส่วนสุดท้ายนะคะ จะมาจากการเก็บคะแนนออนไลน์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยอดขาย ยอดวิว ยอดกดใจ ในกรณีที่บางแบรนด์เขาไม่ปักตะกร้านะคะ อันนี้อยากให้เข้าใจตรงกันว่าคะแนนมาจากอะไร และแน่นอนแชมป์จะไม่มีการเกรงใจใครอย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะครับ เราจะเริ่มประกาศรายชื่อ Warrior ที่ผ่านเข้ารอบเป็น Top 10 กันเลยนะครับ และ Warrior ที่ผ่านเข้ารอบจะได้รับเพิ่มคนละ 10 คะแนนโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง Top 10
ซึ่ง top 10 จะแบ่งออกเป็นยังไงบ้างคะคุณเอกกี้
ซึ่ง Top 10 นะครับจะแบ่งออกเป็นเหลืออีกที่นั่งเดียวที่จะเข้าสู่ Top 10 นะครับ และคนสุดท้าย ได้แก่ Warrior โกตีจากทีมมาสเตอร์นิสา และขอบคุณนะครับทั้ง 7 Account ที่เหลือด้วยนะครับพวกคุณทำเต็มที่แล้วนะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 7 Account ด้วยนะครับ
ทั้ง 10 คนนะคะจะได้รับคะแนน 10 คะแนนอัตโนมัติ และนี่คือโฉมหน้าของ 11 Account ผ่านเข้าสู่รอบ Top 10 ค่ะ
และใครจะเป็นผู้คว้า The Social Warrior ซีซั่นที่ 2 พร้อมรับเงินสด 1 ล้านบาท ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
โอเค ชัดครับ เสียงดังๆให้กับ10 warrior สุดท้ายด้วย
ได้แก่ Warrior ใจและ Warrior โอเว่นจากทีมมาสเตอร์ลูกเกดและมาสเตอร์ลิสาครับเขาต้องแรงเท่ากันครับ พรุ่งนี้นะครับ Warrior ใจและ Warrior โอเว่นครับ เชิญครับ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาต Warrior ท่านอื่นนะคะถอยหลัง1ก้าวโอเค
โอเค
แล้วก็ Warrior ที่เข้า top 5 นะคะยืนด้านหน้านะคะต่อไปนะคะ
ครับ คุณต้นหอมครับ
Warrior ที่ผ่านเข้าสู่ top 5 ได้แก่
ฮัลโหล
ฮัลโหลเหล่าบรรดา Master และ Warrior ทุกท่านด้วยนะฮะ
ขอเสียงให้กับ The Social World Season 2หน่อยนะครับ ครับ พวกเราก็ในนามโอ๊ยตื่นเต้น ในนาม TMC นะครับผมก็เราเดินทางมาถึงซีซั่นที่ 2 แล้วนะครับมาตูมก็เป็นทาง Executive Producer เป็นทั้งเจ้าของร่วมกับคุณพีมสัญญานะครับ ดีใจมาก ๆ นะครับที่วันนี้ทุกคนมาก็อยากให้ความสนุกสนานในวันนี้นะ
Master ลูกเกดค่ะ
เหลือที่เดียวนะครับ คนสุดท้ายนะครับ Top 3 ได้แก่ Warrior ซาวอนอัครเดชจากทีมมาสเตอร์ลูกเก
อ๋อโซวอน
ต ขอบคุณสองครับที่เหลือด้วยนะครับ ขอบคุณเรสยาบริเอาเวนวอร์ใจด้วยนะครับ ทั้งสามเขาเลย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ top three ของเราค่ะ และแน่นอนว่าใน3คนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียว ที่คว้าแชมป์ใน The Social Warrior Season 2 พร้อมกับรับเงินรางวัลเงินสด 1 ล้านบาทไปครอง และโล่แห่งความภาคภูมิใจ และนี่คือโล่ของผู้ชนะค่ะ และต้องบอกว่าแชมป์พิธีกรก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้
ว่าเป็นใครพิธีกรก็ไม่รู้ เพราะคนที่จะประกาศแชมป์ The Social Warrior Season 2 คือแชมป์ของซีซั่น1คุณตั้มค่ะ Warrior ตั้มเชิญค่ะ
และ ผู้ชนะ The Social Warrior และผู้ชนะ The Social Warrior ซีซั่น2ได้แก่
โซวันเหรอ
เชิญค่ะ
Warrior สองคนจากทีม
ว้าย โซวัน ดีใจนิกกี้นิกกี้ดีใจ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ หัวหน้าโกตีนะครับได้อันดับที่ 2 นะครับ ซึ่งลำดับที่ 1 ได้ทำคะแนนไปทั้งหมดนะครับ 180 คะแนนนะครับ และนี่คือ The Social Warrior คนที่ 2 ของประเทศไทยนะครับ รับรางวัลเงินสด 1 ล้านบา
ว้าว
ท
ให้เงิน1 ล้านนะครับโหสุดยอดมากนี่1 ล้านบาทเอาไปเลย
และนี่คือโล่แห่งผู้ชนะค่ะ
และขอเสียงปรบมือดังให้กับ Warrior โกตีด้วยครับ ขอขอบคุณนะครับช่อง 7 HD นะครับ ขอบคุณ In Partnership นะครับ ที่เป็น partnership ของเรานะครับ ขอบคุณ PMCU สยามนะครับ สยามสแควร์นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับในการถ่ายทำรอบ Final Round นะครับ
นิกกี้ดีใจแทนเลย นายน้อยเราดีใจแทนด้วยนะครับผู้ชนะโซวอนนะครับจาก
วันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกแบรนด์ที่สนับสนุนรายการนะครับ
เพจ
ป๊อปมาร์ทค่ะ
ซีซั่น2 ครับ
AS 3 PB Fiber 3 ครับ
รับรางวัลเงินสดไป1 ล้านบาท
ลิลิโก
b o r a
โอ้ my god
เคที่ดอ
ชีวา
ดรจิล
Fresh and Soft ครับ
นี่นั่งเลยนี่
ขอขอบคุณคนอค่ะ
ลาวิก
มาดามฟิน
กอดกันแล้วแฟนบอกว่า
ทีไรส์
แทมเฟเรีย
ทะเลาะกันไม่ดีนะทะเลาะกัน
SLC Clinic
XMCN
นะ
เคครูไทยแลนด์
นายน้อยน่ารักหล่อมากเลยนะครับ
และขอขอบคุณแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมชม Final Round ในวันนี้นะคะ
ความน่ารักของชาวขาหื่นนะครับ FC ขาหื่น
50 วินาที
ตาม ไมเคิลนะครับไมเคิลมือขวาจอมปีศาจน้องบ่าว
40 วินาที
แฟนคลับของนิกกี้ บอกพี่ตั้มหันมาหน่อย เลมอนเมดเหรอ เรียกดีเรียกดี ตั้มพี่ตั้ม หันมาหน่อย ขาหื่นมาหน่อยหันมาหน่อย ขาหื่นฟองอ่ะ หันให้หน่อย เห็นแล้ว